ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ใหม่สแน็คแจ็คริง
มาไม่เข้าใจหรอก
อร่อยแบบวง
เดี๋ยวแม่ค้าเอง
ถ้าเข้าใจก็วงเดียวกันได้ ใหม่สแน็คแจ็คริง มิก
มิกใหม่หอมกลิ่นองุ่นเคียวโฮมิกกลิ่น blackcurrant กลิ่นพีชมิกกลิ่นลิ้นจี่ มีนมฮอกไกโดอร่อยดี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ไม่เติมน้ำตาลทราย มิกสองอร่อยในขวดเดียว มิกุดูโอลิเชียส
เชิญพบกับ ปรากฏการณ์ใหม่ของถั่วโก๋แก่ ถั่วอบพอง กรอบ เคลือบด้วยช็อกโกแลตแบบเน้นๆ สู่อีกขั้นของความอร่อย โก๋แก่ช็อกโกบอล หวานกรอบ มันทุกเม็ด
ปีโป้กัมมี่เยลลี่รสผลไม้
ปีโป้ปีโป้กัมมี่อร่อยแบบนี้ก็มีแต่ปีโป้กัมมี่กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อย
โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่จิ้มสักนิดอร่อยติดใจฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่างขนมทอดกรอบตาไก่ย่างอร่อยทั่วปากหอมทั่วใจ
สนับสนุนโดยดีโดไอซ์ลอลี่